สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันค่ะ ช่วงนี้ อาการป่วยกำเริบค่ะ กำเริบเยอะอยู่ ทำอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ ก็เก็บกวาดครัวได้ตอนเย็นๆ ตอนเช้าแม่จะเป็นคนเข้า ทำอะไรกินก็แล้วแต่เขาทำของเขากินนะคะ เราก็พลอยกินกับเขาไป แต่ถ้ากลางวันเย็นเนี้ย ก็จะเป็นหน้าที่ของเรา เขาทำอะไรไปตอนเช้าเราก็เก็บกวาดตอนเย็น แล้วก็มีกับข้าวอะไรอร่อยอร่อยก็ทำให้ตอนเย็น ถ้ามีกับข้าวก็ทำให้ค่ะ มีวัตถุดิบกล้วยเปลือกดำ กล้วยต้นค่ะ เขาบอกว่ากล้วยค่ะ ถ้าเปลือกยิ่งดำนะคะ ยิ่งมีจุดดำอย่างเงี้ย จะมีอนุมูลอิสระต่อต้านโรคมะเร็ง โรคมะเร็งนะคะ ก็ดีเหมือนกัน อร่อยค่ะ กล้วยน้ำว้าอร่อยมากค่ะ ธรรมชาติ หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย กล้วยเขาออกตั้งแต่แล้ง ก็เลยลูกเล็กนิดเดียวแตงโมเหลืองค่ะ <laughs> กินแบบเด็กก็อย่างนี้ค่ะ กินแบบนี้ดีค่ะ <laughs> รู้สึกตอนเด็กๆก็จะกินแบบนี้แหละค่ะ กัดกันน้ำแตงโมเต็มอกนะกิน เวลากินแตงโมทีนะคะ มีคนซื้อมาฝาก มาฝากตายาย อันที่สงส์ก็ขอกินตายายด้วยมือถือไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ใครจะสะดุด ได้บรรยากาศ เหมือนตอนเด็กๆค่ะ ตอนนี้ทุ่งนานี่เขาเริ่มไถแล้วค่ะ นกเต็มนกกระยางนกเอี้ยง มาหาพวก หอยปูอะไรเงี้ย หอยปลา หอยปลูอะไรกิน แมลงหนอนเหนินอะไรเงี้ยค่ะ เขาไถดะไว้ เดี๋ยวเขาก็คงจะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว วันนี้ เสียง เวลาเขาหว่านข้าวนี่นะคะ กล้องมันคอยจะสะดุดนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร หรือว่ามันจะเต็ม ภาพเพิ่มมันจะเต็มไม่รู้เลยเนี่ย เวลาเขาทำนาทิ้งนะคะ รอบบ้านนี่ใช่ไหม เป็นทุ่งนาใช่ไหมคะ ทำนาทิ้งนี่เหมือนแบบสงครามโลก สงครามโลกครั้งที่ เพราะเขาจะ ยิงปืนไล่นกนะคะ ปุ้งปังปุ้งปังสะดุ้ง แม่ก็เป็นโรคหัวใจใช่ไหมคะ ตกใจ ตกอกตกใจ สวยค่ะ ธรรมชาติมาก ไม่ได้อยู่ จะว่าไปก็ห่างบ้านไปสามสิบปี จะกลับมาก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ทำนาเขาก็ทำนากันเหมือนเดิม รอบบ้าน สะดุดอีกไหมเนี่ย ก็ต้องทำตัวเข้มแข็ง ทำตัวทำใจให้เข้มแข็ง คือเราต้องดูแลคนแก่สองคนเนาะ เราจะอ่อนแอก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีคนแก่สองคนนี้สงสัยก็ปุ๊บเลยค่ะ ตัวเองก็คง ไม่มีแรงที่จะอะไรได้เท่าไหร่ละ ตอนนี้ก็ฝืน ฝืนกำลังเหมือนกันค่ะ เพราะตัวเองนี่ป่วย บอกตรงนะคะ เอส แอล อี นี่รุนแรงที่แบบว่าเราลงข้อใช่ไหมคะ ปวดทุกข้อกระดูกที่เป็นกระดูกอ่อน โทรลีก็เปิดไม่ได้ ยกแก้วดื่มก็ไม่ได้ ถ้าเขากำเริบนะคะ ตอนนั้นยังหาสาเหตุไม่เจอ ยังไม่รู้ว่า เอส แอล อี รู้แต่ว่าทำไมถึงปวดมากปวดมาย จนเพิ่งมารู้ ที่โรงพยาบาลอินบุรีเนี่ยค่ะ เพราะว่า เราใช้สิทธิ์ลูกชายเบิกได้แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยตรวจแบบยกเครื่องอะค่ะ ก็เลยมารู้ ว่าผลเลือดนะคะ เอส แอล อี มันขึ้นมา ก็เลย รักษาตัว ถูกจุดค่ะ ต้องกินยาสเตียรอยด์ กินยาสเตียรอยด์ กินยากดภูมิ กินสเตียรอยด์นะคะ เขาอัดเป็นเมล็ด มันยังไงก็ไม่รู้นะคะ ศัพท์แพทย์ เกิดอะไรเรารู้ว่าคือตัวนี้คือสเตียรอยด์ เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูก ยาแรงค่ะ แถมยาโรคกระดูกก็แรงมาก โรคกระดูกก็คือกระดูกทับเส้นประสาท ไขประสาท เส้นประสาทปลิ้นออกมา ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า แล้วก็กระดูกสันหลังเขาก็ทับ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ชาปลายมือปลายเท้าหมดค่ะ ยากระดูกก็จะแรงมาก คือยาทั้งสองตัวเนี่ย ทั้งสองโรคเนี้ย เป็นอันตรายกับไตมาก ไตทำงานหนักค่ะ ก็ ต้องสู้นะคะ ภูมิไม่มีจะออกไปไหนทีเนี่ย ก็ต้องระวังตัวมาก หนักกว่าคนที่ เขาฉีดยาวัคซีนเขามีภูมิใช่ไหมคะ เขาฉีดวัคซีนกันได้เนี่ย อิจฉาค่ะ อิจฉามาก แต่เราฉีดไม่ได้ ถ้า ถ้ามันอยู่ตัวแล้วหมายถึงถ้า ภูมิไม่แปรปรวน ปกติเนี่ยค่ะ เขาฉีดได้นะคะ เอส แอล อี ฉีดได้ โรค เอส แอล เอส ก็ฉีดได้ แต่ถ้ายังแปรปรวนอยู่เนี่ย ยังเป็นช่วงต้นๆ ไม่อยู่ตัว ไม่สามารถฉีดได้ค่ะ เสี่ยง ใครก็ไม่รับผิดชอบชีวิตเรา ตายคือตายค่ะ จะว่ากลัวไหม ก็กลัวแต่ก็ไม่กลัว คือตายก็ตายเลยก็ดีค่ะ แต่กลัวว่าจะพิการเส้นเลือดแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิการนอนติดเตียงเนี่ยตายเลยค่ะ เพราะว่าคนแก่ดูแลเราไม่ได้ ตัวเขาเขายังดูแลกันไม่ได้เลยค่ะ พ่อแม่น่ะ เตาะแตะเตาะแตะ หลงลืมกันหมดแล้ว เริ่มที่จะเบลอเหมือนกันแล้วค่ะ ตอนนี้ หลงหลงลืมลืมวันนี้วันนี้วันพรุ่งนี้วันอะไรถามมาอยู่เนี่ยค่ะ สามรอบสี่รอบ เราก็ต้องทนเอา โอเคนะคะ ชีวิตยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ อย่าลืม ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้สั่นด้วยนะคะ จะได้เห็นว่า เรายังมีชีวิตอยู่นะ มารายงานตัวบ่อยมาก ก็อดทนดูกันหน่อยนะคะ เราทำ YouTube มาเนี่ย คือทำเพื่อ มันสนุกดีค่ะ ชอบ แต่ว่าคงไม่ได้เป็นยูทูบบงทูบเบอร์กับเขาอะนะคะ เพราะว่า เขามันต้องมี ต้องมีการลงทุนอะไรเยอะนะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือครบ วงจรมีแสงมีสี เออ เราไม่มีอะไรหรอกค่ะ นี่แท็บเล็ตอันเดียว แต่ชอบนะคะ ชอบอัดอย่างเงี้ยแหละ ชอบทำแบบนี้แหละค่ะ มีความสุขค่ะ มีความสุขอยู่บ้านก็คลายเครียดดีค่ะ บางทีเนี่ย ไม่ใช่ว่าสุขแล้วทำนะคะ บางทีก็เครียดเราก็มาทำแล้วเราก็เออสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ต้องลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย